<laughs> สวัสดีทุกท่านครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมรู้สึกว่าเหมือนผมเป็นสบตเลยว่ะ <laughs>
เรียนเชิญพระท่านนะ
คือแบบทั้งเวทีทำไมเวลาพูดสบตแล้วต้องมองทางทางนี้ด้วยอ่ะ นี่ผมอุตส่าห์ผมใส่เสื้อนี้นี่อย่ามองผมเป็นขุนศึกนะครับ
ลายๆเหมือนกันนะ
พอคุณหมอมานี่ตื่นเลย <laughs> บางทีตื่นแล้วเมื่อกี้จะง่วงอยู่นะฮะคือคือ ผมจะบอกว่าไงดีก็ ใช่มันก็อย่างที่พวกพี่ๆว่ามานะครับน่าสนใจมากไอ ไอ การมีบทการปรากฏตัวของตัวละครนี้ถ้าเราพูดถึงว่า ที่เรากำลังคุยทั้งหมดนี้เรากำลังดูว่ามันมีใครเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างใช่ไหมฮะ การการปรากฏตัวของของสบตในละครเรื่องนี้น่าสนใจมากเพราะมันไม่มันไม่เคยมีมาก่อน คือในประวัติศาสตร์การต่อสู้ของชาวจะนะเนี่ยนะครับชาวจะนะสู้กับทุน ทั้งทุนเล็กทุนใหญ่ขนาดไหนก็แล้วทุนขนาด ทุนอภิมหาทุนอย่างปตทใช่ไหม ตอนประมาณยี่สิบกว่าปีก่อนใช่ไหม เวลารบเนี่ยด่าปตทกันแบบแหลกลานเลยใช่ไหมปตทกฟผใช่ไหมครับก็คือเป็นเจ้าของโครงการเจ้าของเงินลงทุนโดยตรงแต่มารอบนี้เนียนรอบนี้ คู่ขัดแย้งที่เห็นที่ปรากฏกลายเป็นสบตอันนี้น่าสนใจมากนะครับ ทั้งทั้งที่สบตโดยหน้าที่ของเขาเนี่ยนะครับโดยก็เขาเรียกว่าอะไรเหตุผลที่เขามีอ่ะถ้าถามว่ามีเหตุมีสบตไว้ทำไมเนี่ยนะครับคำถามนี้นะครับตอบแบบ คือมันเป็นนวัตกรรมทางการเมืองอันหนึ่งนะของการบริหารจัดการความขัดแย้งแบบหนึ่งที่รัฐไทย สรุปบทเรียนแล้วก็พัฒนามันขึ้นมาในช่วง สามสิบกว่าปีก่อนนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อันนั้นคือของเดิมพูดพูดง่ายๆเลยก็คือมันคือตัวซับความขัดแย้ง ระหว่างรัฐกับประชาชน นะครับ มันเป็นกลไกพิเศษที่อื่นไม่มีไม่มีศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคเหนือหรือว่าจังหวัดอีสานใต้อะไรมันไม่มีมันประหลาดที่เนี่ยคือมันมีตรงเนี้ยอยู่ที่เดียวนะครับคือมันเป็นมันเป็นหน่วยงานพิเศษที่จัดการพื้นที่พิเศษเพราะว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นพื้นที่พิเศษ นะครับทีนี้ ผมยังไงก็ต้องเมื่อกี้คุณหมอพูดถึง มาตราสิบใช่ไหมเดี๋ยวผมอ่านแล้วกันนะว่าสบตเนี่ยอ้างมาตราสิบตามพระราชบัญญัติการบริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับสำหรับคนที่จะติดตามนะครับอันนี้เป็นเหตุผลที่ทำไมเขาอ้างว่าเขามายุ่งเนี่ยเพราะอันนี้กฎหมายมีมีเปิดช่องให้เขา นะครับไม่ใช่กนอ.ที่ดูแลด้านนิคมอุตสาหกรรมไม่ใช่สภาพัฒน์เหมือนเดิมไม่ใช่ตัวแหล่งทุนเดิมโดยตรง ที่เขามาเพราะอย่างนี้ครับมาตราสิบเขียนอย่างนี้ ในกรณีจำเป็นเพื่อประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับ ในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้สบตโดยความเห็นชอบของกพตกพตคือคณะกรรมการ ยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้มันก็เป็นอีกบอร์ดหนึ่งนะมันเนี่ยครับรัฐไทยมันชอบมีบอร์ดอะไรเยอะแยะแบบนี้กบตอาจกำหนดให้เขตนี้เนี่ยนะครับในเขตพื้นที่ใดในจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจและกำหนดกรอบแนวทางการบริหารและการพัฒนา ในเขตพื้นที่นั้นได้ เขาอ้างอำนาจนี้ นะครับ กรอบแนวการบริหารและการพัฒนาตามวรรคหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยต้องมีสาระคุมทุกเรื่องเลยนะคือการเมืองเศรษฐกิจสังคมศาสนาวัฒนธรรมการศึกษาสาธารณสุข การปฏิบัติการเชิงจิตวิทยาการบริหารจัดการและด้านอื่นๆว่าไป นะครับ โดยต้องไม่ขัดนะครับทั้งนี้ต้องไม่ขัดหรือแย้งต่อนโยบายตามมาตราสี่และยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาที่กปตให้ความเห็นชอบแล้ว นโยบายของตามมาตราสี่อันนี้ต้องอธิบายย้อนไปหน่อยหนึ่งนโยบายตามมาตราสี่คือนโยบายการพัฒนาและการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นนโยบายที่ถูกเขาเรียกว่าอะไรถูกร่างขึ้นมากลายให้เป็นทิศทางหลักในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้แผนเดียวแต่เดิมถูกร่างไว้แผนเดียวว่าเพราะว่าที่แต่ที่เป็นมาที่หลายปีที่ผ่านมานะครับตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันมีต่างต่างคนต่างทำหน่วยงานต่างคนต่างทำการผลิตตัวนโยพระราชบัญญัติปีห้าสามและนโยบายฉบับนี้คือให้คล้ายๆว่าหน่วยงานรัฐทุกหน่วยเนี่ยฟังแผนนี้แผนเดียว นึกออกไหมฮะ ทีนี้ไปดูแผนนี้จริงๆเนี่ยตั้งแต่ครั้งครั้งแรกที่มีตั้งแต่ปีห้าห้า ห้าเจ็ด หกศูนย์ หกสองและปัจจุบันนี้กำลังร่างฉบับที่สามเนี่ยนะครับจะไปที่สามผมไม่รู้แต่เท่าที่ดูฉบับร่างนะครับหรือฉบับก่อนหน้านั้นไม่มีระบุเรื่องนิคมอุตสาหกรรมครับ อันนี้ชัดมาก อันนี้ชัดมากคือ เป็นอย่างที่คุณพี่อาภาว่าก็คือว่า มันแทรก มันสอด มันดัน <laughs> อะไรนะ
มันเสือก <laughs> มัน
เออ
เราไม่ได้พูด
มันมาแทรกทีหลัง นะครับเพราะว่าตอนแรกที่ว่านะครับโครงการเรื่องสามเหลี่ยมเศรษฐกิจใช่ไหมสามเหลี่ยมเศรษฐกิจเนี่ยนะครับเป็นความคิดที่ว่าเชื่อมั่นเชื่อว่าเชื่อว่า จะแก้ปัญหาความไม่สงบเนี่ยคนต้องคล้ายๆแก้ปัญหาเศรษฐกิจแก้ปัญหาปากท้องให้ได้เชื่อว่าอย่างนั้นนะ
และทุกอย่างจะดี
และทุกอย่างจะดีทุกอย่างคนจะไม่กบฏคนจะไม่มีม็อบคนมันจะมารักสถาบันคนมันจะนู่นนี่นั่นถ้าแก้ปัญหาเรื่องเรื่องปากท้องนู่นนี่นั่นนะครับ
เขาไม่คิดว่าถ้าเกิดสร้างความเป็นธรรมแล้วมันจะแก้ปัญหาได้ป่ะอาจารย์
อ่ะเดี๋ยวก่อนครับอันนี้ตามทฤษฎีเขา
อ๋อโอเค
ทีนี้เขาก็เริ่มต้นสามจังหวัดไอ้สามอำเภอ นะคือทุกอย่างแก้ปัญหาคือถ้าทุกคนอิ่มเนี่ย
อ่า
ทุกคนก็ไม่เรียกร้องนะทฤษฎีแบบเนี้ยเขาคิดอย่างเงี้ย เขาเริ่มที่เบตง นะครับสุไหงโกลกเบตงยะลาสุไหงโกลก นราธิวาสปัตตานีก็คือหนองจิก นะครับติดติดกับเทพา นะครับ เลยมีชื่อเรียกว่าสามเหลี่ยมเศรษฐกิจ
อืม
การลองนึกดูมันสามเหลี่ยมแล้ววันดีคือดีมันโผล่เป็นสี่เหลี่ยมได้ยังไง คืออันนี้มันชัดมาก แล้วไปดูงบประมาณที่ใช้นะไปดูงบประมาณที่ใช้ผมก็ไปนั่งดูงบประมาณอยู่ตลอดหลายปีที่ผ่านมา คือสเกลเนี่ยมันต่างกันมากครับ คือคือไอ้สามเหลี่ยมเศรษฐกิจเนี่ยโครงการที่ฉีดลงไปเนี่ยนะครับ ตามโครงการนี้ก็มีไม่กี่ร้อยล้านหรอก เทียบกับไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยหมื่นกว่าล้านหมื่นแปดหมื่นแปดพันใช่ไหม หมื่นแปดพันกว่าล้านลองนึกดูดิไอ้สี่เหลี่ยมไอ้สี่เหลี่ยมที่มันโผล่มาเนี่ยมันใช้เงินเยอะมากเป็นเกือบร้อยเท่าอ่ะ คือมันเห็นได้ชัดว่าคือมันหยาบมาก มันเป็นการพัฒนาโครงการที่หยาบลวกและ ศรีธนญชัยมากๆคือคือคือพลิกแพลงนู่นนี่นั่นคือรูปธรรมอีกอันหนึ่งคืออีแผนที่ที่คุณหมอจุ๊บบอกแล้วผมว่าหลายท่านบางทีก็ให้ดูหลายทีแล้วนะคือ แผนที่ที่ว่าลากลากเส้นนิคมอุตสาหกรรมอ่ะมันยกยักยึกยักใช่ไหม คือมันลวกมาก ทีนี้คำถามก็คือว่า หนึ่งมันมันแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้อะไรวะหนึ่งนะ เออสอง ทำไมมันต้องรีบขนาดนี้ ผมมาสนใจโจทย์นี้มากทำไมรีบจังวะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็ดันกันเต็มเหนียวเลยนะครับทุกองคาพยพที่เราเห็นนะครับแต่แต่ด้วยความรีบนี่แหละน่าสนใจมากด้วยความรีบเนี่ยจึงทำให้เราเห็นอะไรไง มันจึงพลาดแล้วก็ไม่ใช่พลาดหรอกคือด้วยความลนอ่ะเวลาเราทำอะไรลนๆใช่ไหมเราก็จะแบบทำโน่นทำนี่เก็บ
เก็บ เก็บไม่มิด
เก็บไม่มิดคือไม่เนียนอ่ะพูดง่ายๆมันไม่เนียน มันมันเห็นได้ชัดนะครับและผมคิดว่าตอนนี้ชาวบ้านคือเราสลับชาวบ้านมันเห็นชัดมากๆเพราะว่าปฏิบัติการในพื้นที่ทั้งหลายแหล่เนี่ย มันเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ มันหลวกกันภาษาใต้ว่าหรือคนจะหน้าว่าหรือ มันหลวกอะไรนะ เออมันทำลุกจนจนจนกระทั่งว่ามันมันมันเผยให้เห็น ลองอะ มันแคบมันแคบ
มันคนคำว่าลวกนี่คนละคำกับคำว่าบาดลวกใช่ไหม
<laughs> อ่ามันแคบแล้วกันมันแคบนะครับ มันแคบครับคือมันแคบมากทีนี้ทีนี้พอมันแคบเนี่ยมันก็อ้างโน่นอ้างนี่ใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้เราเห็นว่ามีใครเข้ามาเกี่ยวด้วย อ่าอย่างเรื่องการรวบรวมที่ดินเนี่ยท่านในพื้นที่คงเห็นมันลวกมันแคบมากมันทำนู่นทำนี่ใช่ไหมครับทีนี้พอพอถอยมาดูเนี่ยผมเห็นอะไร อันนึงที่น่าสนใจเวลาคือผมเนี่ยไม่ได้ทำงานไม่ได้อยู่ที่จะนะแต่ผมทำงานที่ปัตตานีนะครับผมทำงานมอนิเตอร์หรือว่าติดตามความเคลื่อนไหวของความความเปลี่ยนแปลงของความขัดแย้งและกระบวนการสร้างสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในปัตตานี นะครับและพื้นฐานที่สุดเวลาเราดูความขัดแย้งเนี่ยอย่างที่วงนี้เป็นวงเริ่มแรกที่น่าสนใจมากและก็ดีมากคือทำให้เห็นว่าใครเกี่ยวบ้างดูว่าในความขัดแย้งนั้นๆเนี่ยมีใครเกี่ยวบ้างและสัมพันธ์กันยังไง นะครับ กรณีจะนะเนี่ยด้วยความแคบด้วยความรีบเนี่ยมันทำให้เห็นตัวแสดงนะครับครั้งหนึ่งในกรณีความขัดแย้งในชายแดนใต้เนี่ยเราไม่รู้แทบไม่รู้จักว่าพวกกระบวนการต่อสู้ที่มันอยู่ใต้ดินมันคือใคร
อืม
นึกออกไหมครับแต่ครั้งหนึ่งพอมันขึ้นสู่กระบวนการทางการเมืองขึ้นมาสู่โต๊ะเจรจาเนี่ยมันเริ่มเห็นว่าอ๋อมันคือ บี อาร์ เอ็น มันคือกระบวนการ รุ่นเก่าเลยนะครับที่ต้องการแบ่งแยกดินแดนอ๋อมันเห็นชัดมันไม่ใช่พวกค้ายาบ้าบอมันไม่ใช่พวกวัยรุ่นใจร้อนที่ลุกขึ้นมาฟันเอาหัวเอามีดมาฟันตำรวจเฉยๆแต่มันมีอุดมการณ์บางอย่างขับเคลื่อนเราเห็นตัวเขาแล้วเราสามารถวิจารณ์เขาหรือว่าเสนอเขาหรือว่าเรียกร้องเขาได้อันนี้นี่คือความขัดแย้งคือมันต้องเห็นเหมือนกับความขัดแย้งที่ที่ที่น้องๆนักศึกษาหรือว่าเพื่อนๆที่ชุมนุมที่นี่
อืม
ก่อนหน้านี้เราไม่เคยรู้นะครับว่าสถาบันกษัตริย์เป็นคู่ขัดแย้งด้วย แต่ตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้ว นะครับเพราะมันมีกระบวนการทางการเมืองที่ทำให้เราเห็นว่าอ๋อความขัดแย้งจริงๆมันเป็นมันเป็นเรื่องนี้ว่ะ กรณีจะนะเหมือนกันน่าสนใจนะครับกรณีจะนะเนี่ยถ้าไม่มีเหตุความรีบรีบรีบร้อนดึงดันเราไม่เห็นนะครับ
อันนี้
แต่แต่น่าสนใจคือเดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันมีตัวแสดงที่เรายังไม่เห็นแต่ซ่อนอยู่หรือเปล่า ทีนี้ผมผมผมย้อนกลับไปอย่างนี้ คือวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมทุกท่านจำได้ใช่ไหม อ่าสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ยน่าสนใจที่สุดด้วยความแคบ
อ่ะ
ด้วย
แต่งหน้าไม่ทันมา
ด้วยความแคบเนี่ยนะครับวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมคือการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นต่อประชาชนนึกออกไหมครับและถ้าทุกท่านจำได้นะครับทุกท่านที่ฟังอยู่ทางไลฟ์ก็จำได้เนี่ยช่วงนั้นเป็นช่วงแบบ
ครับ
กำลังแบบโควิดเพิ่งเพิ่งคลายไปได้สักระยะหนึ่งคือคลายไม่กี่วันปั๊บมันจัดเวทีเลย มัน
ยังไม่คลายดีด้วยยังไม่คลาย
ยังไม่คลายดีด้วยซ้ำไปมันแคบมากนะครับทีนี้ในเวทีวันนั้นเนี่ยที่พี่น้องบอกว่าปิดถนนกี่กิโลนะ สิบสองกิโล อ่ะ
รัศมีห้าถึงหกโล
อ่ะ ทุกท่านลองจินตนาการดูนะครับถ้าคนที่ไม่เคยไปที่นั่นเนี่ยถนนเส้นนั้นเนี่ยคือถนนเส้นเมนที่ตีจากหาดใหญ่เนี่ยเข้าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับเป็นถนนสายเอเชียนะครับกว้างมากกี่เลนนะบัง สี่เลนนะนะ เขาปิดไปครึ่งวันนะ ปิดครึ่งวันเพราะว่ากลัวพวกนี้เข้าไป เข้าไปป่วนนะครับเขากลัวขนาดนั้นแต่จริงกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็อยู่อีกที่หนึ่งอยู่ที่สวนกงใช่ไหมครับแต่วันนั้นเราเห็นสามจุด ใช่ไหม วันนั้นเนี่ยสำหรับชาวบ้านเนี่ยนะครับมีสามกลุ่มคือกลุ่มที่เข้าร่วมกับสามารถเข้าร่วมได้ถูกอนุญาตให้เข้าร่วมได้ที่โรงเรียนจะนะวิทยา ใช่ไหมครับ แล้วก็กลุ่มฝ่ายที่คัดค้านวงการเลยนะครับอยู่ที่หนึ่งและกลุ่มที่สาม ที่นี้น่าสนใจมากกลุ่มที่สามเนี่ยนะครับ กลุ่มสหกรณ์ต้นแบบ จะนะยั่งยืนอะไรทำนองนั้นนะครับ อ่า ชาวบ้านที่นี่ก็จะเรียกว่าหุ้นลมซึ่ง อันนี้เป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจมากในของของประเด็นความขัดแย้งระหว่างในโครงการพัฒนาของรัฐก็คือว่า มันมีฝ่ายที่สามที่ ที่เชื่ออย่างนี้ครับว่า เราเนี่ยเราคือชาวจะนะเนี่ยนะครับ เราเนี่ยสู้พวกเขาไม่ได้หรอก เพราะเรามีประสบการณ์แล้ว
อ่า
ยี่สิบกว่าปีก่อนคุณลองนึกดูสิตอนที่เราสู้กับไอ้ปตทเนี่ยลงไอ้โครงการท่อก๊าซและโรงแยกก๊าซเนี่ยเราแพ้ เดี๋ยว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 ฟังก่อนแหละ
<laughs> ไม่แพ้
เดี๋ยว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  แหมคน
อันนี้ค่อยเที่ยงกับเรา
คนมันคนมันด้อนนั้น คนมันสู้ครับ
<laughs>
มานี่นี่คำอธิบายของเขาแล้วเนาะ คือคำอธิบายของของฝ่ายที่สามเนี่ยบอกว่าสู้ไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราก็แตกแยกกันมาเยอะผลกระทบก็มีเราไม่ได้อะไรเลยเพราะฉะนั้นรอบนี้ถ้าเขาจะมาอีกทีถ้าเราสู้ไม่ได้เราต้องขอแบ่ง ผลประโยชน์ด้วย นะครับและก็ได้ข่าวว่าก็มีคนเข้าร่วมรับตอบตอบรับเนี่ยจำนวนเยอะพอสมควร น่าสนใจมากนะคือตั้งสหกรณ์ขึ้นมาเพื่อขอแบ่ง การจะบริหารจัดการการผลิตไฟฟ้า นะครับเป็นโรงไฟฟ้าชุมชนระดับพันเมกะวัตต์
โอ้ชุมชนมากๆเลย
ระดับพันกว่าเมกะวัตต์คืออันนี้น่าสนใจแล้วมันทำให้เสียงในในคนจะนะเนี่ยดูเหมือนจะแตก นะดูเหมือนจะแตกนะครับอันเนี้ยเป็นเป็นเรื่องใหม่ที่สำหรับผมผมไม่เคยเจอมาก่อน และ ผมว่ากรณีนี้เป็นความท้าทายของพี่น้องชาวจะนะนะว่าจะเอายังไงแต่สำหรับกลุ่มของฝ่ายที่สามเนี่ยเขายอมรับผลกระทบด้านมลพิษนะครับหมอหมอต้องขยายโรงพยาบาลเพิ่มเตรียมรับมือ กับมลพิษพวกนี้นะครับ
หมอก็จะได้เป็นผอโรงพยาบาลที่ใหญ่ขึ้น
ใช่คือยอมรับได้กับมลพิษทางสิ่งแวดล้อมแต่แลกกับผลประโยชน์นะครับที่จะได้ทีนี้ผมไม่รู้ว่าว่าตอนนี้สถานการณ์ของฝ่ายที่สามยังไงเดี๋ยวต้องถามพี่น้องนะครับแต่อันนี้คือตัวละครที่ต้องเห็น
อ่า
นะครับว่าในพื้นที่เป็นอย่างนี้ทีนี้ด้วยความแคบนั่นเองเราเห็นอีกอย่างหนึ่งคือ เราเห็นการช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับของเจ้าหน้าที่ นะครับในของในการผลักดันโครงการนี้มันไม่ใช่แค่ตัวสปตเท่านั้น ผมมีข้อสังเกตอย่างนี้นะครับทุนทุนทหารนี่ผมไม่รู้นะทุนทุนขุนศึกนี่ไม่รู้นะแต่
ผมว่ารู้
เออรู้ไม่หมดรู้ไม่หมดแต่เราเห็นอย่างนี้ด้วยความแคบนะมันมีสองปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ คือปฏิบัติการข่าวสารและงานข่าวกรอง ของกรมนภาคสี่ส่วนหน้า นะครับกรมนภาคสี่ส่วนหน้าเป็นกระติ่งหนึ่งนะครับของกรมนที่ที่ถูกสร้าง ฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ภายใต้พระราชบัญญัติปีห้าหนึ่ง นะครับรับเป็นเป็นหน่วยงานที่รับมือกับความขัดแย้งในจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นตัวหลัก และหลังยุคคสชนี่เองนะครับก็ ผงาดกลางปีกมากนะครับมีคำสั่งของคสช.ให้สบต.เนี่ย ทำงานล้อกับ คล้ายๆทิศการกลุ่มทิศทางของกรมน.พูดอีกแบบก็คือว่าทหารนำ และก็คุมนะครับการพัฒนาหลายอย่างดูในโครงการพัฒนาแม้กระทั่งการถนนเล็กๆเนี่ยนะครับคนที่ชี้เป้าก็คือกรมน.
อืม
นะครับอันนี้คือคือสภาพที่เป็นจริงหลังจากการยึดอำนาจนะครับนี่ยังไม่รวมคำสั่งของคสช.หลายๆตัวเลยนะครับที่ที่มีมาโดยตลอดช่วง สองถึงสาม ปีแรกนะครับในการที่จะ ลดบทบาทของฝ่ายพลเรือนฝ่ายปกครองนะครับพูดอีกแบบคือสบต.ในเวลานี้นะครับหน้าตาเปลี่ยนไปมาก จากเมื่อสิบปีที่แล้ว และจากเมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วที่เป็นนวัตกรรมของในทางการบริหารทางการเมืองตอนตอนโน้นตอนนี้นะครับก็กลายเป็นเครื่องมือบางอย่างนะครับที่จะผลักบางเรื่องนะครับทีนี้ที่ผมเห็นคืออะไรปฏิบัติการข่าวสารหรือว่า ไอ โอ ที่เรารู้จักนี่แหละ เออ ไอ โอ เนี่ยนะครับก็พยายามจะด้อยค่า
ครับ
ลดความสำคัญ และก็มองชาวบ้านพี่น้องที่เนี่ยนะครับ โยงกับกระบวนการแบ่งแยกดินแดนมันมีความพยายามแบบนั้น และก็บวกกับการ ปล่อยข้อความในเชิงสนับสนุนตัวโครงการอย่างโดดเด่นเห็นได้ชัดกันหลายเพจมาพร้อมๆกันเหมือนกับที่เข้าแถวและก็เดินหน้าพร้อมๆกันเลย นี่ยังไม่รวมอีกเรื่องหนึ่งคือด้านการรายงานข่าวกรองซึ่งปล่อยให้กับนักข่าวในการที่จะป้ายสีพี่น้องนะครับ คือผมว่าปฏิบัติการนี้แม้ว่าในวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ย โชคยังดีตรงที่ว่า ปฏิบัติการของทางเจ้าหน้าที่ในการควบคุมแม้ว่าปิดถนนเนี่ยนะยังใช้กำลังตำรวจเท่านั้น นะครับซึ่งอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ ถูกเรื่องเดียวในเวลานั้นนะแต่ผิดตรงที่ว่ามึงปิดมึงปิดถนนเยอะมากนะแล้วมันสะท้อนให้เห็นความตระหนกตกใจแต่อย่างน้อยที่สุดก็คือไม่ได้ใช้กองกำลังทหารในการที่ควบคุมสถานการณ์อันนี้ดี นะครับต้องต้องชมหน่อยแต่ว่าในด้านกลับก็คือว่า ทหารเนี่ยไปทำงาน ผมใส่วงเล็บไปเลยทำงานสกปรก นะครับและโดยตัวมันเองทำให้ตัวโครงการอิจนะเมืองอนาคตทั้งหลายแหล่เนี่ยเปื้อนขี้ไปด้วย เพราะว่า เพราะว่าด้วยความแขบไงฮะเวลาคนแขบจะไปขี้ใช่ไหมมันก็แบบขี้ลาดทั่วไป คือด้วยความรีบอ่ะ มันมันก็เลยทำให้เห็นว่า มันไม่ใช่แค่ไม่ชอบทำตั้งแต่คิดประเด็นแล้วคิดคิดโครงการตั้งแต่แรกต้นทางแล้วความไม่มีส่วนร่วมของชาวบ้านการคิดไม่รอบด้านที่มาที่ไปนู่นนี่นั่นนะครับแต่แม้กระทั่งการกระบวนการที่เดินไปเนี่ยด้วยความรีบด้วยความไม่ละเอียดละออพวกนี้มันก็เผยให้เห็นคือการเข้ามาของปฏิบัติการจิตวิทยาการเข้ามา ช่วยหนุนดูเหมือนว่าจะช่วยนะ ดูเหมือนแต่ท้ายสุดทำให้ กลายเป็นมลทินของตัวโครงการนี้ไปด้วยในเวลาเดียวกัน อีกประเด็นหนึ่งครับที่ไหนๆก็พูดแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ดูเหมือนพูดหน่อยนึงนะครับแต่ที่น่าสนใจว่าทำไมต้องรีบในช่วงนี้ อีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าผมว่าพวกเขาต้องรีบเพราะ
กว่าจะ
เพราะ
เวลาเหลือน้อย
ใช่หนึ่งใช่เวลาเหลือน้อยกับอันที่สองคือสถานการณ์ความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ลดลง อย่างมีนัยสำคัญมากๆลดลงมาโดยตลอด นะครับปีนี้ถ้าปิดปลายปีนี้เนี่ยก็ถือว่าปี สองพันยี่สิบ ก็น้อยที่สุดตั้งแต่ปี สองพันสี่ ตั้งแต่ปี สี่สิบเจ็ด เป็นต้นมานะครับคือตอนนี้ในจังหวะแบบนี้มันต้องรีบพัฒนา มันต้องรีบ ดันโครงการมันต้องรีบทำนะครับ เวลามันมีค่าสำหรับพวกเขาแพทเทิร์นนี้คล้ายๆกับตอนเมื่อ ยี่สิบสาม ปีที่แล้วที่ทุกท่านเจอนั่นแหละ ช่วงนั้นก็คือช่วงขาลงของปฏิบัติการต่อต้านรัฐของฝ่ายกระบวนการแบ่งแยกดินแดน ที่นำโดยพูโลเหมือนกัน อันนี้ก็โยงจากมองจากปัตตานีมองจากชายแดนใต้ขึ้นมาที่จะนะเนี่ยเราจะเห็นแบบเนี้ย พอปั๊บสถานการณ์ลดลง นะครับข้ออ้างเรื่องการพัฒนามาแก้ปัญหาความไม่สงบเนี่ยมันจะเข้ามาและมาพร้อมๆกับเมกะโปรเจกต์แบบเนี้ย อันนี้เป็นถือว่าเป็น pattern ได้เลยนะครับมันจะมาแบบนี้แล้วครับแล้วก็จะใช้ข้ออ้างแบบนี้ก็ใช้ข้ออ้างนี้สปริงขึ้นแล้วก็ทำให้โครงการเหล่านี้ดูมีความชอบธรรมมีน้ำหนัก นะครับโดยที่จริงๆอาจจะไม่เกี่ยวเลยผมผมผมถามคำถามพี่น้องที่นี่แล้วกันเขาอ้างว่างี้บางบนีเขาอ้างว่า จะสร้างตำแหน่งงานหนึ่งแสนตำแหน่ง เดี๋ยวตอบเองนะเดี๋ยวเดี๋ยวตอบเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เขาอ้างว่าเขาอ้างว่าจะ สร้าง ตำแหน่งงานหนึ่งแสนตำแหน่งให้กับพี่น้องเพื่อแก้ปัญหาปากท้องตรงนี้และพี่น้องจะได้ไม่ไปหมกมุ่นกับการแบ่งแยกดินแดน เดี๋ยวเดี๋ยวบางเดี๋ยวบางมีอันนี้เนาะตอบตอบช่วยตอบว่าเฮ้ยมันมันจริงไหมมันมันเป็นยังไงที่ผ่านมาตลอดยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาตำแหน่งงานมันเป็นยังไงคนจะนะได้อะไรนะครับและและนี่คือความฝันที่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 เขาอ้างนะครับทีนี้อีกอันหนึ่งที่รีบ One Belt One Road คือโครงข่ายอ่ะโครงการอภิใหญ่มหาแบบภาพในอนาคตที่รัฐบาลจีนเนี่ยพยายามวาดภาพโลกใหม่ ผ่านเส้นทางการเชื่อมต่อ ที่น่าสนใจคือหนึ่งในห้าอุตสาหกรรมที่อยู่ข้างใน แผนที่ ที พี ไอ Present เผยแพร่ออกมาเนี่ยนะครับเราพบว่ามันมีอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการ หัวรถจักร ใช่ไหมไอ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 หัวรถจักรทีนี้แล้วก็ตู้ขนส่งอะไรเนี่ยครับของรถรางอ่ะรถไฟทีนี้แผนของจีนคือก็จะไปโน่นเลยครับถึงสิงคโปร์ การมีการมี station ตรงนี้การมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นิคมอุตสาหกรรมสลับที่จะบำรุงรักษาของพวกนี้มันกลายอาจจะกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญเลยมันสอดคล้องกับการเข้ามาของ ทุนจีนต่างๆในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับและผมเชื่อว่าแรงผลักดันอันหนึ่งที่ผมว่า คือคล้ายๆกับเรื่อง ผมก็พูดด้วยนะเหมือนกับ บี เอ็น ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนแต่เรามองไม่เห็นแต่เขาอยู่ตรงนั้นหรือแม้กระทั่งสถาบันกษัตริย์ในกรณีความขัดแย้ง ทั่วไปในที่ตอนนี้นะครับตอนนี้เราอาจจะต้องมองเห็นทุนข้ามชาติของมหาอำนาจจีนด้วย
เป็นตัวละครหนึ่ง
เป็นตัวละครหนึ่งแต่ว่าเรายังมีความรู้น้อยนะครับตอนนี้เราเห็นแค่ว่ามันมีบริษัทอ ของรัฐที่ทำงานเรื่องนี้นะครับ และก็ก็คิดเรื่อง ไอ้รถไฟความเร็วสูงอุตสาหกรรมพวกนี้นี่มันเกี่ยวข้องยังไงมันอยู่ตรงไหนอันนี้อันนี้ยังเป็นโจทย์ที่ที่ต้องแคะเพราะเราไม่สามารถอธิบายความแคบนี้ได้ ว่าทำไมมันแคบแล้วก็ไม่เห็นหัวชาวบ้านได้ขนาดนี้ในพื้นที่ที่มันค่อนข้างจะอ่อนไหวเซนซิทีฟขนาดนี้ยังอุตส่าห์มีอีก ขออีกนิดหนึ่งอีกตัวแสดงหนึ่งไหนๆก็พูดแล้ว ไม่รู้ว่าเมื่อ
เอาให้หมดเอาให้หมด
เอาให้หมดนะเอาให้หมดนะ เมื่อตอนกลางวันผมก็แวะมามีสส เขตนาทวีอ่ะท่านท่านอะไรนะ ท่านณัฐนนท์ใช่ไหม
ไม่ต้อง ถ้าหมอบอกหมอจะไม่ต้องเรียกท่าน
อ๋อคุณณัฐนนท์พี่ณัฐนนท์แล้วกันนะครับพี่ณัฐนนท์นะฮะ คือแกมาแกมาเยี่ยมพวกเราใช่ไหมตอนที่ยังอยู่ตรงโน้น คำถามผมถามผู้บังหน่อยสสท่านมายัง สสสุรินทร์มายัง ยังนะอยากให้มาไหมหรือว่าไม่อยากให้มา ไม่ต้องมา คือหนึ่งในอุตสาหกรรมที่อยู่ในแผนเนี่ยคือพูดถึงอุตสาหกรรมอาหารและอุตสาหกรรมฮาลาลด้วย ทุกท่านคงรู้ถ้าท่านสุรินทร์เนี่ยนะครับคุณสุรินทร์เนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่เป็นสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้น แต่ว่ายังเป็นเลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยด้วย และทุกท่านก็คงรู้ว่าตอนนี้จุฬาราชมนตรีก็เคยเป็นประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลามาก่อน ใช่ไหมท่านอาซิตพิทักษ์ภูมิพล นะครับและทุกท่านก็น่าจะรู้เหมือนกันนะใช่ไหมว่าลูกชายของท่านอาซิตเนี่ยซึ่งเป็นสวอยู่ท่านอาจารย์ซากีเนี่ยก็มีทำหน้าที่มีบทบาทสำคัญมากกับการ organize หรือว่าจัดการกับ <laughs> กับฝ่ายที่สาม นะครับหรือว่าที่ชาวบ้านเรียกว่าหุ้นลม คำถามผมก็คือ คือ เราจะเข้าใจเราจะจัดวางบรรดาผู้นำศาสนาและผู้นำทางการเมืองนี้ในความขัดแย้งเกี่ยวกับการพัฒนานี้ยังไง ไม่รู้ยังนึกไม่ออกแต่ผมเห็นพี่น้องบางท่านนะครับโพสต์ใน เฟซบุ๊ค เมื่อกี้เมื่อตอนกลางวันนะครับบอกว่าอยากให้ท่านจุฬาซึ่งเป็นคนสงขลาเนี่ยมาเยี่ยมเราบ้างเอาน้ำมาให้บ้างนะฮะมีบางคนพูดอยู่นะครับแต่แต่แต่มันเกี่ยวยังไง มันอยู่ตรงไหนกับเครือข่ายของชนชั้นนำเหล่านี้ชนชั้นนำทางศาสนาชนชั้นนำทางการเมืองเหล่านี้จะเกี่ยวข้องยังไงกับอนาคตของจะนะ นะครับเป็นตัวแสดงที่เราควร ดึงเข้ามาในซีนละครนี้
ไหม
หรือไม่ อยู่ตรงไหน แต่เท่าที่ผมจำได้ทุกท่านน่าจะย้อนกลับได้คือผมเนี่ยเป็นนักศึกษาตอนช่วงสมัย พี่น้องเคลื่อนไหวคัดค้านโครงการท่อก๊าซและโรงแยกก๊าซเมื่อประมาณ ยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ก็นึกย้อนอดีตเหมือนกันผมเกี่ยวข้องกับการต่อสู้ของจะนะอยู่พอสมควรในฐานะและผมเรียนรู้กับพี่น้องเยอะมากนะครับ และผมก็จำได้ว่าพี่น้องก็ขัดเคืองมากนะครับเพราะว่าหนึ่งในคณะกรรมการประชาพิจารณ์ โครงการเมื่อประมาณ ยี่สิบกว่าปีที่แล้วคือประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดในเวลานั้นซึ่ง
ก็คือ
ท่านอาศิษย์พิทักษ์กุมพลก็คือจุฬาราชมนตรีในปัจจุบันนี้เนี่ยเอง นะครับซึ่งเป็นการประชาพิจารณ์เพียง ยี่สิบเก้า นาที <laughs> นะครับโคตรชอบธรรมเลยต่อการผลักดันโครงการหลายหมื่นล้านในเวลานั้นนะครับ คำถามก็คือว่าเราจะเราจะจัดวางผู้นำศาสนาผู้นำทางการเมืองเหล่านี้ให้อยู่ตรงไหน
ซึ่งตอนนี้เราเห็นตัวละครเยอะมากเลย
นะครับ ใช่ใช่
ผมมีคำถามหนึ่ง
ครับ
เราเห็นผู้กำกับหรือยัง
ผู้กำกับเหรอผมไม่คิดว่ามันมีผู้กำกับคนเดียวว่ะ
อ่า
โครงการแบบนี้ผลประโยชน์ประสานกันมากขนาดนี้และมีผู้ที่ได้รับผลกระทบมากมายกว้างขวางโดยที่บางคนอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองได้ผลได้รับผลกระทบด้วยเนี่ย ไม่มีใครกดปุ่มได้คนเดียวแน่ๆ แต่เรากำลังสู้อยู่บนฐานของความคิดว่าตกลงแล้วคุณจะพัฒนาพื้นที่แบบนี้ไปยังไงในอนาคต คุณจะฟังคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงขนาดไหน นะครับแต่เราต้องเห็นว่ามีใครได้บ้าง ในผลประโยชน์พวกนี้และอาจจะจำเป็นมากๆครับที่ต้องดึงที่เราก็ต้องคุยกับเขาต้องสนทนาเขาแน่นอนว่าไอ้คนที่เซ็นอยู่ในตึกโน้นใช่ไหมคุณหมอ ก็สำคัญแน่ๆแต่เขาคงไม่ใช่เป็นผู้ที่จะขีดเส้นทั้งหมด เราต้องถือว่าคนที่นี่ก็มีส่วนในการที่จะต้องขีดเส้นด้วยว่าหน้าตาของของของจะนะเป็นยังไง ผู้อยู่เบื้องหลังก็อยู่แถวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับและผมเชื่อว่าตอนนี้โอกาสมันดีตรงที่ว่าการเมืองมันเปิดพร้อมที่จะรับฟังเสียงของทุกท่าน มันมีบางอย่างที่ แบ่งปันหรือว่าแชร์กันอยู่กับการเคลื่อนไหวในการที่จะเปลี่ยนสังคมนี้การเมืองแบบอภิสิทธิ์นี้จะเอาอีกหรือเปล่า นะครับตอนนี้มันต้องคิดตรงนี้ครับแต่ที่สำคัญที่สุดคือต้องเห็นตัวละครให้จบให้ให้เห็นทุกตัวก่อน นะครับแล้วเราถึงจะได้รู้ว่าอ๋อเราจะคุยกับคนนี้แบบนี้ เราจะต่อรองกับคนนั้นแบบนี้นะครับนี่ด้วย
มี